เหล่านักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Avatar กลั้นหายใจเป็นเวลา 7 นาที เพื่อถ่ายทำฉากที่ตัวละครแหวกว่ายอยู่ในน้ำ แต่ก่อนจะถ่ายทำฉากดังกล่าวได้นั้น นักแสดงทุกคนต้องผ่านการเรียนดำน้ำอย่างหนัก เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามเหล่านี้ หลายคนชื่นชอบการดำน้ำแบบฟรีไดวิ่ง เนื่องจากไม่จำเป็นต้องสะพายถังออกซิเจน และไม่มีสายระโยงระยางขณะดำน้ำ ให้ความรู้สึกเหมือนนางเงือกที่แหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรอย่างอิสระ อย่างไรก็ตามกีฬาชนิดนี้ถูกจัดให้เป็นกีฬาที่อันตรายที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลก นักดำน้ำชาวไต้หวันเปิดเผยว่า การออกทริปดำน้ำในต่างประเทศนิยมไปกันเป็นกลุ่ม ซึ่งนักดำน้ำจะต้องมีใบอนุญาต และมักมีบุคลากรทางการแพทย์ติดตามไปด้วย การจะได้รับใบอนุญาตดำน้ำนั้น ผู้เรียนต้องผ่านการเรียนภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติในสระว่ายน้ำ และภาคปฏิบัติในทะเลด้วย โดยใบอนุญาตดำน้ำที่พบมากที่สุดได้แก่ AIDA PADI และ SSI หากผ่านการอบรมในชั้นต้นจะสามารถดำน้ำได้ลึก 16 เมตร ขณะที่ชั้นกลางและชั้นสูงสามารถดำน้ำได้ลึก 24 และ 30 เมตรตามลำดับ อูปิงโย่รองเลขาธิการสมาคมพัฒนากีฬาดำน้ำฟรีไดวิ่งแห่งไต้หวันเปิดเผยว่า เพื่อนร่วมดำน้ำต้องคอยสอดส่องซึ่งกันและกันตลอดเวลา หากเริ่มดำน้ำในเวลาเดียวกัน ระยะเวลาที่สามารถกลั้นหายใจได้อาจใกล้เคียงกันด้วย ดังนั้นหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็จะเป็นอันตรายอย่างมาก เนื่องจากทั้งคู่ต่างถึงขีดสุดที่ร่างกายจะสามารถกลั้นหายใจไว้ได้ การแหวกว่ายอย่างอิสระในท้องทะเลเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของกีฬาฟรีไดวิ่ง อย่างไรก็ตามนิตยสารจากสหรัฐอเมริกาได้จัดอันดับให้กีฬาดังกล่าว เป็นกีฬาที่อันตรายที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจากการดิ่งพสุธาเท่านั้น เนื่องจากสภาพใต้ท้องทะเลมีความแปรปรวน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงควรฝึกฝนให้ชำนาญก่อน รวมถึงหาโค้ชผู้เชี่ยวชาญติดตามเมื่อออกทริปดำน้ำด้วย ธีรวัฒน์จาง ทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน